นี่พี่น้องเลย ถืกแล้วปลานี่ โอ้ ปลาดุก โอ้ อย่างนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งคันสีโก้งๆ อยู่ น่าจะถืกปลาแล้วนี่ สบายดี มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมออกมายามเบ็ดเนาะ มาหาอยู่หากินตามเคยเนาะ เพราะว่าไปลุ้นนำกันเลยว่าสิหมานคือแต่ละมื้ออยู่บ่เนาะ มื้อนี้เนาะ มันจะเป็นห้อมห้วยธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาออกมาใส่เบ็ดปะไว้เนาะ เชิญท่านผู้ชมไปลุ้นนำกันเลยเนาะ ว่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ สิหมานคือแต่ละมื้ออยู่บ่เนาะ โอ้ ยังบ่ร้อนซัก นี่คือเก่าพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ร้อนแล้วพี่น้อง ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาค่อยังตายแล้ว โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใด ถืกแต่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้มายามเนาะ น้องเอ้ย ปลาค่อ ร้อน โอ้ ขนาดแปะขอนอันนี้ยังบ่ร้อนครับน้อง พี่น้องเอ้ย หลังนี้ถึกแล้วนี่ อาจจะแม่นปลาดุก จะแม่นปลาดุกนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาดุกแท้พี่น้อง ตัวที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้หักเงี่ยงออก ถ้าว่าเฮาบ่หัก เวลาเฮาไปขังแล้วมัน โตมันจะรูนหมด สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาค่อ ลุกพี่น้องเอ้ย หวานอีกแล้ว นี่พี่น้องเลย ถืกแล้วปลานี่ พี่น้องเลยนี่ บ่รอดครับ ต่างเพียด มันใหญ่โพด ไปลุ้นนำกันเลยหลังนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งคันสีโก้งๆอยู่ น่าจะถึกปลาแล้วนี่ ยังบ่ฮู้ว่าปลาหยังเนาะ น่าจะแม่นเป็นปลาลูกหลายกว่า นี่ ปลาลูกเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ปลาลูกตัวงาม อีกสามด่างพี่น้อง สามสี่ด่างพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อเนาะว่าสิได้บ่ โอ้ย บ่ได้ อันนี้ก็ลูดเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ จะบ่ถืกจ้ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายละ ตามจีน่ายลองเบิ่ง ตามจิงดีด บ่ถืกซับ ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ได้ยามเบ็ดแล้วละเนาะ ปลาก็ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกได้ห้าตัว ปลาค่อตัวหนึ่งเนาะ ได้ปลาหกตัวมื้อนี้ นี่ละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าก็ มื้อนี้คือฝนจะตกนี่ ถ้าฝนตกนี่ เฮาจะพาทุกคนไปก้านอึ่งเนาะ ถ้าฝนตกตอนแรกเราจะพาทุกคนไปการอื่นขอให้ท่านผู้ชม ติดตาม EP ต่อไปเนาะ มื้อนี้ ขอขอบใจ ที่ท่านผู้ชม ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอขอบใจเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ให้กำลังใจ เพื่อสร้าง EP ตอนต่อไปเนาะขอขอบใจทุกคนเด้อ นี่ก็ได้แต่ซ้ำนี้แหละพี่น้อง บ่มาปานใดมื้อนี้เนาะ